ผลจับฉลากประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของอาร์เซนอลมาแล้วครับบอกเลยไม่กลัวอยู่แล้วได้หมด โปรแกรมเล่นในบ้าน บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาแชมป์ ucl หลายสมัย โอลิมเปียกอสทีมแกร่งจากซุปเปอร์ลีกกรีซมักเข้ามาเล่น ucl บ่อย ไครัตอันมาตี คาซัคสถาน ทีมจากลีกคาซัคที่เพิ่งสร้างชื่อบนเวทียุโรป แอตมาดริดทีมใหญ่ลุ้นแชมป์จากสเปนเชี่ยวชาญเวทียุโรป นัดเยือน อินเตอร์มิลานจากอิตาลีแชมป์กันโชเซเรียอาปีล่าสุด และเข้าชิง ucl ปีล่าสุด สลาเวียปรากทีมดังจากลีกเช็กเล่นบอลรัดกุมเกมในบ้านมักแข็งแกร่ง เอตเลติกบิลเบาทีมจากลาลิก้าที่เน้นนักเตะบาสมีนักเตะอย่างนิโก้วิลเลียม คลับบรูซทีมม้ามืดจากเบลเยียมที่ล้มทีมใหญ่ได้บ่อยๆ นัดแรกเปิดบ้านรับบาเยิร์นมิวนิกนัดสองเยือนอินเตอร์มิลานนัดสามเปิดบ้านรับการมาเยือน แอตมาดริด นัดสี่เยือนคลับบรูซ นัดห้ากลับมาเปิดบ้านเจอโอลิมปิกซอร์ด นัดที่หกเยือนสลาเวียปราก นัดเจ็ดเล่นในบ้านไครัตอันมาตี นัดที่แปดสุดท้ายไปเยือนเอตเลติกบิลเบา เหล่าแฟนแฟนอาร์เซนอลบอกได้คำเดียวว่าก็มาดิครับ ไม่กลัวอยู่แล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ